มา
บำรุงให้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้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  เนี่ย
กิจกรรมนอกบ้านทำให้มีโอกาส
ไปรู้อีกแล้ว
เดี๋ยวไปอยู่ตู้นะ
เจอเชื้อโรคได้เสมอแม่เลยต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุด เจลอาบน้ำเดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปกป้องคนที่คุณรักได้เสมอ
โอ้ยก็กิ้งมาไปหามันมันก็จิ้วแหละให้มันตัว
เนตตอคอนเซ็ปต์กลิ่นใหม่ มัทฉะแอนด์จัสมิน
แอสสเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือน้ำหอม
แมวรู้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 
กลิ่นเหงื่อ
อืมอืม
แมวอะ
แอสสเปรย์ระงับกลิ่นกาย
อืมกินของจากว่าแมว
หอม สดชื่นสยบกลิ่นกาย
เอาเนี่ย
ช่วยปกป้องสี่สิบแปด
เนี่ย
ชั่วโมง
ปวดหัว
กลิ่นหอมสดชื่นช็อปที่บิ๊กซีสะดวกปลอดภัยช็อปง่ายผ่านบิ๊กซีช้อปปิ้งออนไลน์หรือไลน์มาช็อปโทรมาช็อปที่บิ๊กซีและมินิบิ๊กซีเพียงสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์แล้วเลือกสาขาใกล้บ้านเลือกรับสินค้าที่สาขาหรือส่งถึงบ้านช็อปสะดวกปลอดภัยที่บิ๊กซี
ดูคนดื้อ เห็นไหมอยู่ในซอกนั้นนะกำลังจะออกมา
ข่าว ว้าว ว้าว
Pringles ลูกใหม่ มันเกินคาด เปิดเมื่อไหร่ก็ปัง เป็นปัวปัง Pringles ลูกใหม่สุดปัง
เร็ว
สนับสนุนโดยให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต
มันว่าวันจันทร์งาน
ของเช้าวันนี้
มา
อืม
นี่ฮะ
มาดูนะคะ
กำลังมีพิธีผูก
อืม
เนาะนั่งเล่นอยู่คนเดียว
ข้อไม้ข้อมือกับเจ้าสาวนะฮะเจ้าสาวอายุ ยี่สิบเจ็ดปีชื่อคุณกิฟต์
งมอะไรเล่น
ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายผูกข้อไม้ข้อมือกันที่บ้านของเจ้าสาว
ตามไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันนี้ ให้แม่
หนูเข้ามาเข้ามือกันแล้วนะ
แน่นอนว่า มีความสุขนะฮะ
ล่วงจ้าปวดหัวมาก
งานแต่งงานครับ
อืม
มงคลสมรสนะครับแต่ละคนก็มีความสุขเจ้าบ่าวเองถ้าดูจาก สีหน้าท่าทางนะตอนนี้นะครับก็สวมแมสอะไรกันเรียบร้อยนี่แหละแต่
มันเป็นแมงอีนูนเหรอ
เอาเก็บกินนะ
เราเห็นสีหน้าท่าทางต่างๆเนี่ย
ไปเอาออกมา
ก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้มีอาการเครียดอะไร
ค่ะ
นี่ตอนเช้านะครับทุกผู้ชมครับ ปรากฏว่าช่วงบ่ายครับ คล้อยหลังมาไม่เท่าไหร่ ช่วงบ่ายฮะ เจ้าบ่าวก็คือนายศักดิ์ชัยตันติศักดิ์ศรีอายุสามสิบสองปี ใช้ปืนยิงตัวตายในห้องนอนนะฮะ
อืม
นี่ครับ มันคนละอารมณ์กับเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ ตอนเช้าผูกข้อไม้ข้อมือ
อืม
กับเจ้าสาว พอตอนบ่ายเขามาอยู่ในห้องนอนคนเดียวในบ้านเนี่ยที่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
ห่างจากบ้านเจ้าสาวไม่มากนักเนี่ยฮะ
ไปแล้วค่ะคลานเล่น
ค่ะ
ที่ผูกข้อไม้ข้อมือกันเนี่ย
เปื้อนฝุ่นหมดเลย
เขามายิงตัวตาย
เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นนี่ครับ
ตาก็ดื้อตาก็ดื้อพอตานะคะ
ตำรวจสภ. อู่ทองก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เล่น
โอ้โห
หันมานี่เลย
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วนะครับ
มา
คือตอนที่ตำรวจตรวจสอบพบว่านายศักดิ์ชัยนอนเสียชีวิตบนที่นอนนะครับ สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงเข้าขมับซ้ายกระสุนเนี่ย
มาแล้ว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 
ทะลุขมับขวา นะฮะจากซ้ายเนี่ยทะลุไปขวาเลยนะครับ
จะย่าน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ยังตกอยู่ที่ที่นอน เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ มีกระดาษเขียนด้วยปากกานะฮะในที่เกิดเหตุนะครับ
มึงบ่ชอบพ่อแม่กูมันออกอยู่นี่แหละ
ฝากให้ญาติญาติดูแลเงิน แล้วก็แจกแจงรายละเอียดของเงินเอาไว้ ในกระดาษที่เขียนนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าเงินส่วนนั้นเงินส่วนนี้มีเท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง นี่เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้นะครับ คาดว่านี่คือลายมือของผู้ตาย
ค่ะ
นายศักดิ์ชัยกับเจ้าสาวก็คือคุณกิฟต์เจ้าสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันตามฤกษ์เวลาเช้าวันนี้ เก้านาฬิกาเก้านาที
อ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ยอืออือ
นี่คือเก้านาฬิกาเก้านาทีเช้าวันนี้นะครับหลังจากนั้นนายศักดิ์ชัยเจ้าบ่าววัยสามสิบสองปีกลับมาที่บ้านพักของตัวเองที่ไม่ไกลจากบ้านเจ้าสาวมากนัก
อือ
แล้วช่วงสักประมาณ
เออไปยิงตัวตายบ้านนั้น
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เกิน สิบสี่นาฬิกาเนี่ยฮะตอนที่กลับมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ปรากฏว่าแม่เนี่ย มาเห็นเนี่ยคือยิงตัวตายแล้วนะครับ คุณแม่เนี่ยบอกว่า เสียใจมากนะฮะคือตอนที่มาเห็นลูกชายเนี่ย ร้องไห้เสียใจญาติญาติต้องมาประคองกันนะครับ แม่บอกว่าหลังจากไปเข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือที่บ้านฝ่ายหญิงแล้วก็กลับมาที่บ้าน
อ้วนเนี่ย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 
มาแล้ว
เอาพ่อให้กินนิดนึงเอาพ่อให้กิน
โอ้ย
พ่อให้กินนิดนึงพ่อให้กิน
เสือก
เอาพ่อให้กินพ่อให้กินเอาพ่อให้กินพ่อให้กิน
เดี๋ยวท้องเสีย
อืมกลัวท้องเสียพอแล้วเนาะ
เพราะว่า
อะไรไม่เลย ไม่เห็นไหม อืม เอาพ่อกินพ่อกินมั้ง แตะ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  ครับครับ ครับ ปากเขาเต็มอ่ะ โอ้ย ติดแล้วมั้ง
เก็บให้มันดิ เอาให้แม่ให้ หมู หมู หมูเนื้อหมูเนี่ยอ่ะ เนื้อหมู อ่ะ ไม่เอาเหรอ
พ่อกินคำหนึ่งอ่ะพอละอ่ะ อีกคำหนึ่งพ่อกิน เอ้ย อะไรเนี่ย หมูยังไม่ลงคอเลยแม่ อร่อยไหม กินดิ
มันจะหมูค่ะ
แพ้เนี่ยน้องเนี่ยเนาะ
อ่ะ อ้ำเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ เอาอีกไหม เอาอีกไหม อืม ไม่เอาฮะ อือหือ โอ้ลืมเอาน้ำให้กิน น้ำ นี่นี่นี่น้ำน้ำ อืม อ่ะ มามา อ้ำโอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลย กินคำใหญ่เลยเนี่ย กินผักมั่งนะ กินผักมั่ง กินผักมั่งนะครับ อ่ะ กินผัก อ่ะ กินน้ำอีกหิวน้ำหิวน้ำ เก็บสิ อิ่มแล้วอะ ไว้ให้เก็บ
พักก่อน
ใครอะ
อยากมีผ้าว่ะ
อ่ะไม่รีบอะไรอยากอะ
ต้องดูลูกอีก
โอ้ดูอะไรเนี่ยนั่งดูอยู่เนี่ย บอกให้กินบ้างดิ
มา เอาไปนะ ไม่ได้ไปรีดผ้าอีกอะ
ผมไม่ต้องจะปอกเองมา
ไม่ต้องมาขนาดนี้แล้ว
พูดขนาดนี้ก็ คนอื่นเขาปลูกให้กินนู่น
ใช้ขนาดนี้แล้ว
เอา เอา ดู
ไม่ตัวนั่นแล้ว
ใกล้ยัง
โอ้
เดี๋ยวจะ ซี พี อาร์ ให้ นอนลงดิ
มันเย็น
เย็น เย็นมากอะโออะหน้าตาซีดเซียวหมดแล้วน่ะ อ้าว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 ทำไมทำงั้นน่ะทำไมทำงั้นนะฮะ อ้าวมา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 โอ้ยอุ้ย อ้วง ทำไมน้องทำอย่างนี้ล่ะ เอากระดาษทิชชู่มาสิ อย่าเล่นเลอะเทอะ
แม่
เอาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาอีกไหม เอาอีกลูกนึงไหม
ฮะ
ปอกไว้ให้
ไม่เอา มันเหนื่อยมากกำลังปอก
อย่าพูดมากอย่าพูดฉอกปากเลย ปอกไว้กินไหม
ไม่ ไม่อยากแดก
กินไหมลูก
อืม
ฮะ ตาก็ไม่เลยแม่
ก็จะเอาออกให้มันเอาออกไม่ได้ เฮ้ย
ติดเข้าไปในตาแล้วนะ
พูดแรงไหนตบเลย
อะไรลูกชิ้นไหม
ข้าวหลังก็ไม่ต้องกินไม่ต้องซื้อ
มาซื้อให้อ่ะ
ก็นั้นก็กินแล้วโอก็ช่วยนันกินสิ
พอมาพูดอะไรอย่างนี้ล่ะซื้อให้นะเนี่ย
เอาก็ กินด้วยกันน่ะ
พูดดีๆไม่ได้เหรอ
ก็นันพูดดีๆอยู่เนี่ย
ข้าวหลังไม่ต้องซื้อ
ข้าวหลังไม่ต้องซื้อขนาดนี้ไง
ก็ซื้อเท่าที่เนนกินเนี่ย
ซื้อแค่ยี่สิบบาทนี้ซื้อกี่บาท
สามสิบ
สามสิบซื้อยี่
พวกเคยบอกให้ซื้อสามสิบ
โอ้ตามเร็ว
มันเคยทันมันเลย ไม่กินนะเพื่อนตัวพอแล้ว วีน่าหมาแตก อย่าแตกอย่าเป่าหน้าหมาหนู อย่าแตก แม่ อ่ะพ่อให้ชิมพ่อให้ชิมพ่อให้ชิมนิดนึงพ่อให้ชิมนิดนึง
เอาให้กินบ้าง
เดี๋ยวบอกกูเราเรียน อ่ะพ่อให้กินนิดนึงพ่อให้กินพ่อให้หม่ำ ไม่กินแล้วขนาดนี้ยังไม่กินแล้ว
นี่เป็นเวลาจะห้าทุ่มแล้วนะคะ คุณพร้อมยังนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับคุณพ่อคุณแม่อยู่เลยครับ ยังหัวเราะ <laughs> ที่ไหนอ่ะ ว้าว ก็อ อยากกินทะเลเผาจุงเบยอย่าเดี๋ยวตกลูก วันนี้เหรอ
อืม
นอนกี่โมง ตอนแรงเหรอ
เจ็ดชั่วโมงที่แล้ว
อ๋อ
ตอนห้าโมง
อามามาอุ้ย เปื้อนอีกแล้วหนูอ่ะทำเปื้อนอยู่เลยอ่ะ อ่ะอีกนิดเดียว
เขาเอารูปวัวลงแล้วแม่สักคิ้วอ่ะ
เหรอ
เอาเขาไปดู
โพสต์ว่าอะไร
รอวัวตายควายล้ม ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ถ่ายเป็นรูปเลย
ไหน
เดี๋ยว
เป็นวิดีโออะ โอ้ไม่บอกล่ะว่า
ว่าอะไร
พี่เวลาสักแล้วทำไมไม่ดูแลผมเลยครับ
อ๋อแค่ผ่านมาแล้วไป
ไม่ ไม่ดูหลังการขาย